สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาเอาเปลือกเมล็ดทานตะวันออกนะครับผม อันนี้นะครับ เราจะเอาเปลือกของเขาออกนะครับผม นี่ครับ เปลือกของเขาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเอาออกหลังจากที่เราปลูกไว้ สี่วันนะครับผม เราก็จะเอาออกนะครับ นะครับ อันดับแรกก็ รดน้ำก่อนนะครับผม รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเอาออกนะครับ ปัดปัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับผม นะครับ ถ้าเราเอามือปัดปัดแบบนี้เมล็ดของเขาก็จะหลุดออก จากใบของเขานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ค่อยมาเก็บทีละเม็ดทีละเม็ดอย่างนี้นะครับผม อันดับแรกก็รดน้ำแล้วก็เอามือปัดปัดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับผม อันนี้ถาดนี้ยังไม่ได้ปัดนะครับผม แต่ถาดนี้ปัดออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามือปัดปัด แบบนี้นะครับผม เมล็ดของเขาก็จะหลุดออกจากใบของเขานะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็เก็บเอาออก อันนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม เก็บออกทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาเปลือกเมล็ดทานตะวันออกนะครับผม ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้เลยนะครับผม ต้นของเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ทำไมถึงต้องเอาเปลือกเมล็ดทานตะวันออกจากใบของเขานะครับ ออกจากต้นของเขานะครับผม ทำไม ก็เพราะว่า ถ้าเราเอาเมล็ดของเขาออกตอนนี้นะครับผม หลังจากที่เราปลูกมาได้สี่วันแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้ ใบของเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม จะทำให้ใบของเขาบานออกนะครับผม เปลือกเมล็ดทานตะวันนี้นะครับผม ยิ่งเราเอาไว้นาน มันก็จะทำให้ ต้นอ่อนทานตะวันของเรา ไม่ค่อยสวยนะครับผม นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับผม ถ้าเราไม่เอาออกช่วยเขานะครับผม ใบของเขาก็จะติดกันแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาออกใบของเขาก็จะบานออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ตอนแรกเขาจะติดกัน ถ้าเราเอาออกเขาก็จะบานออกนะครับผม นะครับ ถ้าหากเราช่วย เอาเปลือกเมล็ดทานตะวันออกก็จะทำให้ใบของเขาสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เราเอามาบอกกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ